สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอาสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงยามมื้อเช้าเนาะว่ามันฟ้าครึ้มคือเก่านะครับเนาะคล้ายๆฝนสิตกนะครับผมในช่วงยามมื้อเช้านี่นะครับเอามื้อนี้ก็วันที่ 17 นะครับผมสิงหาคม 2567 นะครับสำหรับในคลิปนี้เฮาสิมาเบิ่งหลักหน่วยล่าง นะครับสำหรับหลักสิบล่างเฮาก็จับให้เพื่อนๆไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้เลข3ตัวนะครับแล้วก็ทั้งหมดมีอยู่5ตัวนะครับเนาะได้ตัวเด่นไปที่3ตัวในหลัก10นะครับในคลิปที่ผ่านมาเนาะนะครับผม เอานะครับผมอันดับแรกนะครับขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับลาวของเฮาก็แตกอีกเหมือนเดิมนะครับเนาะงวดนี้เป็นงวดที่10ต่อเนื่องนะครับเนาะ10ต่อเนื่องนะครับผมงวดนี้เป็นงวดที่10นะครับเพราะว่านะครับเนาะในงวด ที่ผ่านมานี่นะครับผมก็ไปที่คู่บนนะครับเนาะคู่บนก็คือ76นะครับ มาอันเดียวกันเลยนะครับอันเดียวกันนะครับผมกับ ไทยกับลาวก็อันเดียวกันพี่น้องกันเนาะนะครับ เนาะไปที่76บนนะครับ76เนาะนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ76นะครับตัวนี้ นะครับ นะสำหรับ2ตัว นะครับอันนี้มันกะเฮาจัดบทล่างไปนะครับเนาะนะครับเฮากะสิมีเลขอยู่ทั้งหมดในกรอบสี่เหลี่ยมนี่ก็33คู่นะครับตัวเราวงสีแดงคือปากกาแดงนี่นะครับ27คู่นะครับตัววงปากกาสีแดงนี้เป็นตัวที่สำคัญมากนะครับนะครับวงปากกาสีแดง27คู่นะครับเนาะนะครับแต่ว่าเราจับตัวเด่นไป9คู่นะครับเราก็จับไปเลขเด่นของเรา012นะครับเลขออกมา02แต่ว่าในตัวนี้ไม่มี02อยู่ในนี้ครับมีแต่676เนาะ76ก็ไปที่คู่บนนะครับ76เนาะเลขออกไปที่2076ไปในคู่นี้นะครับ คู่76เข้ามาตรงนะครับเข้าตรงเลยนะครับเนาะ งวดนี้เป็นงวดที่10ต่อเนื่องนะครับ76คู่นี้นะครับเนาะ นะครับในงวดต่อไปเฮาก็จะมาตามกันต่อนะครับสำหรับลาวพัฒนาของเฮานะครับเดินดีมากๆจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ200คูณ200นะครับทุกงวดนะครับ ก็ได้ผลนะครับได้ผลนะครับสำหรับลาวพัฒนาของเฮานะครับหลายงวดแล้วนะครับที่เฮาจัดมานี่แต่ว่าเลขตัวนี้เดินต่อเนื่องมาทั้งหมดนะครับเนาะ รวมทั้งหมดแล้วนะครับ12บวก9ก็จะเป็น21งวดนะครับเนาะ21งวดหลุด1งวด นะครับงวดที่13ละหลุดแล้วก็เดินต่อมา9งวดงวดนี้เป็นงวดที่10นะครับ10ต่อเนื่องนะครับหลังจากโดนแล้วก็เดิน10งวดต่อเนื่องมันจะเข้าแบบนี้เลยนะครับเข้าแบบนี้สำหรับลาวพัฒนาของเฮานะครับจัดหนักจัดเต็มทุกงวดนะครับนี่นะครับเนาะรับทรัพย์กันไปตามๆกันนะครับสำหรับในเลขชุดนี้นะครับเอาเราจะมาตามกันต่อสำหรับลาวพัฒนาในคลิปนี้นะครับเฮาเสียว่าเบิ่งเลขหลักหน่วยล่างนะครับที่เฮาจับให้เพื่อนๆไปก็คือหลัก10เฮาเสียวหลักหน่วยไปจับคู่กับหลัก10นั่นเองนะครับคลิปนี้เป็นคลิปหลักหน่วยล่างนะครับเลขไทยเด้อเลขไทยนะครับเฮาสิไปที่หลักหน่วยนะครับเนาะ หลักหน่วยล่างในงวดที่ผ่านมานะครับ ในงวดที่ผ่านมาในหลักหน่วยล่างเข้าใส่เลข3สูตรนะครับเลข3สูตร1 2 3นะครับ1 2 3นี้นะครับเป็นเลข8ตัวแล้วจับคู่กันมาไอ้ชนกันมานี่ในงวดที่ผ่านมามา6ตัวนะครับ8 9 0 1 4 6ตัวเก็ตนี่เขาเพิ่มมาเนาะ1 8 9 0 1 4 6ได้6ตัวนะครับได้6ตัวแล้วก็มาที่เลข8นะครับในหลัก10นะครับเด่นมา4 5 6นะครับแล้วก็นะครับในชุดเต็มของเขาเนี่ยก็2 3 4 5 6ในเลขชุด5ตัวก็มาที่คู่2 8นะครับแต่ว่าชุดเต็มเขาบริจับเขาเราจับเอาแต่ตัวเด่นให้เพื่อนๆนะครับตัวเด่นก็ไม่มาชุดเต็มนะครับเฮาเสียเบิงหลักหน่วยเลยในงวดนี้แสดงว่าเป็นตัวใดไปที่สูตรที่1 2 3ในงวดที่ผ่านมาไปที่เลข8ในหลักหน่วยออก2 8งวดนี้สิได้ออกเป็นตัวใดไปลุยกันเลยนะครับเนาะ นะครับเฮาสิไปที่สูตรที่1 2 3นะครับเนาะ นะครับแต่ว่าสูตรที่3เนี่ยมันก็สิเฮาเขียนว่าเลข4นะครับเนาะสูตรที่3เขียนว่าเลข4ไปที่หลักหน่วยไปที่สูตรที่1นะครับ สูตรที่1คือตัวนี้นะครับเนาะนะครับในสูตรนี้ก็เดินดีนะครับเนาะนะครับเดินดีเดินยาว นะครับแต่ก่อนหน้านี้มันจะมาด้วยกัน2ตัวล่างนะครับ แต่เขาจับเป็นหลักหน่วยนะครับจับเป็นหลักหน่วยนะครับในเลขสูตรนี้เนาะนี่คือสูตรที่1นะครับเดินยาวต่อเนื่องนะครับ ในสูตรนี้นะครับมีหลุดไหมมีหลุด1งวดนะครับทั้งหมด38งวด นะครับ38งวดหลุด1งวดแล้วก็เดินต่อนะครับ1 2 3 4นะครับในงวดล่าสุดนี่ก็เป็นงวดที่5นะครับเนาะนะครับงวดที่5เนาะนะครับ ในงวดล่าสุดนี่ก็คือนะครับได้ไปที่8 9 0 1 2 3 4 6นะครับเลข8ก็มาที่ หลักหน่วยนะครับออก28นะครับออก28นะครับสำหรับงวดนี้นะครับเนาะนะครับเฮากะสีมาประมวลผลไปเลยนะครับเนาะนะครับการประมวลผลของเฮานะครับใน ตัวนี้นะครับเฮาก็จะใส่หลักพันนะครับหลักพันหลักพันก็คือเลข5นะครับเลข5เนาะนะครับ เลข5เลข5นะครับ แล้วก็ร้อยครั้งที่1ร้อยครั้งที่1ก็คือเลข3เลข3นะครับแล้วก็10ครั้งที่1 2ครั้งกับ3 3 2เทียเป็น6ได้6นะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่2 2ครั้งคือ2 2เทียเป็น4ได้4นะครับได้4นะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่3เลข7หลักหน่วยครั้งที่4เลข8บวก5คงที่ บวกกันเลย5บวก3เป็น8 8บวก6เป็น4 4บวก4เป็น8 8บวก7เป็น5 5บวก5เป็น0เหลือ8ได้ตัวเก่านะครับได้ตัวเดิมได้8นะครับ8แล้วก็9นะครับตัวเดิมนะครับ นะครับได้ตัวเดิมนะครับในสูตรที่1เนาะนะครับ ไปเลยนะครับเนาะ8 9 0 1 2 3 4 6นะครับสูตรที่1ต่อไปสูตรที่2นะครับ สูตรที่2สูตรนี้ก็เป็นเลข8ตัวเดินยาวต่อเนื่อง เดินยาวต่อเนื่องนะครับนะครับ เดินยาวต่อเนื่องนะครับสำหรับในสูตรที่2นะครับ แล้วก็ในสูตรนี้ก็คือเป็นสูตรที่ไม่หลุดเลยนะครับ38งวด นะครับ งวดล่าสุดนี่นะครับเนาะนะครับได้ออกมาเป็น3 4 5 6 8 9 0 1นะครับแล้วก็หลักหน่วยก็ไปที่เลข8นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับเนาะประมวลผลนะครับ ในการประมวลผลใช้หลัก10บน3ครั้ง ก็คือเลข6 3 เทีย6 3 18ได้8นะครับได้8ได้ไปที่เลข8นะครับตัวที่1ตัวที่2หลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่างหลักหน่วยล่างคือเลข8ใส่8ไปอีกนะครับหน่วยครั้งที่1เลข4นะครับ10ครั้งที่2 2ครั้งก็คือเลข1 2เทียเป็น2ได้2นะครับ หน่วยครั้งที่2หน่วยครั้งที่2ก็คือเลข2เลข2เนาะ บวก4คงที่ บวกกันเลยนะครับ8บวก8เป็น6บวก4เป็น0 0บวก2ได้2บวก2เป็น4 4บวก4เป็น8ได้8นะ8ไปอีก1เป็น9ไปอีก1เป็น0ไปอีก1เป็น1ตัวนี้บวก2นะครับ1บวก2ก็จะเป็น3 3บวก1ก็จะเป็น4บวก1ก็จะเป็น5บวก1ก็จะเป็น6 8 9 0 1 3 4 5 6นะครับ ออกมาเป็นตัวนี้นะ8 9 0 1 3 4 5 6ต่อไปสูตรที่3สูตรลำดับที่3นะครับแต่ว่าเป็นสูตรที่4นะครับเป็นสูตรที่4ในสูตรนี้มันมีเลขอยู่4สูตรสูตรที่3เราพักไปตลอดแล้วนะครับเราใช้เลข3สูตรคือสูตรที่1ที่2ที่4นะครับอันนี้ก็เป็นลำดับที่3เป็นสูตรที่4นะครับในสูตรนี้มันจะมา2ตัวแบบนี้ มันจะมา2ตัวล่าง ในสูตรนี้แต่เขาจะเป็นหลักหน่วย จะเป็นหลักหน่วยหลักหน่วยมาดีกว่านะครับหลักหน่วยมาทุกงวดนะครับ หลักหน่วยมาทุกงวดนี่นะครับ ในงวดล่าสุดนี่ ได้ไปที่8 9 0 1 2 4 5 6 8 9 0 1 2 4 5 6นะครับ เลข8มาที่หลักหน่วย8มาที่หลักหน่วย นะครับในสูตรนี้เนาะนะครับ แต้มสียักหน่อยนะเขาพาแต้มเลย นะครับ8นะครับ8มานะครับ สำหรับงวดนี้นะครับนะสำหรับงวดนี้เดี๋ยวเราจะมาประมวลผลพร้อมกับเพื่อนนะครับสำหรับงวดนี้นะครับใช้หลักแสน2ครั้งนะครับ หลักแสนคือเลข0 2เทียก็ได้0นะครับต่อไปหลักพัน3ครั้งหลักพันก็คือเลข5 3เทียเป็น15ได้5นะครับได้5นะครับ ต่อไปหลักร้อยบนคือเลข8 10ล่างเลข2 101เลข3 10 1 3ครั้ง เลข3 3เทียเป็น9หน่วย3เลข7 104เลข7อีก14เลข2บวก2คงที่ นะครับตำแหน่งนี้บวกกันเลย นะครับ0บวก5ได้5 5บวก8เป็น3 3บวก2เป็น5 5บวก3เป็น8 8บวก9เป็น7 7บวก7เป็น4 4บวก7เป็น1 1บวก2เป็น3 3บวก2เป็น5ได้หานะครับ5บวก1เป็น6บวก1เป็น7บวก1เป็น8บวก1เป็น9นะครับตัวนี้บวก2นะครับ9บวก2เป็น1บวก1ก็จะเป็น2บวก1เป็น3 5 6 7 5 6 7 8 9 1 2 3นะครับเอานะครับเนาะได้ออกมาเป็นแบบนี้ทั้ง3สูตรนะครับในเลขตัวนี้นะครับจะชนกันไปที่ตัวใดในงวดนี้นะครับเดินมาหลายแล้วนะครับ38งวดนะครับเนาะ3สูตรเนี่ย นะครับ มาที่นี่นะครับ เทียบกันเลยมีเลข8หรือไม่ เอาตัวเดิมมาอีกแล้วนะครับ8 8 8 9 9 9 0ไม่มีนะครับ0ไม่มีมี1 1 1 1 2มีไหม2ไม่มีครับ สูตรนี้ไม่มี2มี3ไหมมี3 3 3มี3 3และ3 4มีไหม มี4 2สูตรสูตรนี้ไม่มี4นะครับ มี6ไหมมี6มี6แล้วก็มี6 6 6แล้วก็6เพราะฉะนั้นนะครับในงวดนี้ได้น้อยนะครับ ได้หาโตนะครับงวดนี้ได้5ตัว นะครับ8 9 1 3 6 8 9 1 3 6นะครับมาจับคู่กับหลัก10นะครับ หลัก10ได้ไปที่6 5 6 7 8 9หลัก10ได้ตัวนี้นะครับ5 6 7 8 9นะครับชนมาทั้งหมด5ตัวเลยนะครับ5 6 7 8 9นะครับ แต่ว่าตัวที่ชนนะครับเนาะตัวที่ชนก็คือ9 5 6 7นะครับ9 5 6 7นะครับโมมีแต่8เนาะ นะครับได้4ตัวแต่ว่าตัวเด่นนะครับแต่ว่าเอาทั้งหมดเลย5 6 7 8 9 6 7 8 9นี่คือหลัก10นะครับจับคู่กับหลักหน่วยนะครับ นี่คือหลัก10นี่คือหลักหน่วยในเลขล่างในงวดนี้ นะครับแต่ว่าเลขล่างตัวนี้นะครับมันมักจะมาด้วยกันนะครับมันมักจะมาด้วยกัน นะครับเดี๋ยวเราจะจับคู่เลยนะครับ หนักครับเนาะ ได้ออกมาเป็นแบบนี้ นะครับนี่คือเลขล่างนะครับ นี่คือ2ตัวล่างในงวดวันที่1กันยายนนะครับ25คู่นะครับ25คู่ นะครับแต่ว่าเลขในชุดนี้นะครับเรายังไม่ได้จับตัวเด่นนะครับ เรายังไม่ได้จับตัวเด่นนะครับ เดี๋ยวเราจังคอยมาเบิ่งตัวเด่น โอ้ยเนาะแต่มัน ไล่กัดกันก็ไล่มานี่ละ มามองคนเห็นงานนี่ละ นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปต่อไปเราจังคอยมาจับตัวเด่นให้เพื่อนๆเนาะนะครับได้ไปที่ชุดเต็ม25คู่สำหรับเลขล่างในวันนี้นะครับเลขล่างในวันนี้นี่คือชุดเต็มในวันที่ผ่านมาถ้าเขาจับชุดเต็มแบบนี้ก็เข้าไปที่คู่28นะครับแต่ว่าเขาจับเอาแต่เฉพาะตัวเด่นเนาะเอาวันนี้จัดเต็มเลยนะครับ จับมาเต็มเลยเดี๋ยวจังมาจับคู่เด่นนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เอาไปเพียงสำเนียงลาเพื่อนไปเลยนะครับเนาะนะครับผมเอาในคลิปต่อไปเขาจังคอยมาเบิ่งลาวพัฒนาเนาะนะครับลาวของเรานะครับเป็นตัวชุดทำเงินนะครับเนาะทำเงินนะครับชุดโชคดีทุกงวดนะครับผมเอานะครับสำหรับคลิปนี้เอาเพียงสำเนียงลาเพื่อนไปเลย สวัสดีครับ